มากินข้าวกับแกงไก่ใส่หน่อไม้สดกับแม่ปุ๋ยนะคะ ไปค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับสู่บ้านแม่ปุ๋ยนะคะ วันนี้แม่ปุ๋ยพามาทานแกงหน่อไม้ แกงไก่ใส่หน่อไม้สดนะคะ ทุกคนจ๋า แกงไก่ใส่หน่อไม้สดนะคะ แล้วก็มีองุ่นมาด้วยนะคะ มีองุ่นมาด้วยพวงหนึ่ง คนอยากกินองุ่นหายไปแล้ว น้องฟ้าใสอยากกินองุ่นล้างมาให้ก็เลยวิ่งไปเล่นแล้วทุกคนจ๋า ขอเชิญเลยนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางต่างอ่าฝั่งต่างประเทศนะคะ ทางยุโรปเนาะทางประเทศลาวนะคะมานะคะ มาทานแกงไก่ใส่หน่อไม้สดกับแม่ปุ๋ยนะคะ ไม่ได้ถ่ายคลิปนานทุกคนจ๋ามานะคะ มาทานด้วยกันเลยค่ะ น่าทานมาก สดร้อนๆทุกคนจ๋าเพิ่งทำเสร็จเลยนี่ข้าวเช้าแม่ปุ๋ยนะนี่ สดร้อนๆ อร่อยมาก อืม อร่อย มาทานข้าวด้วยกันนะคะ น้องนะลูก
ว่าจะพาไปซื้อของเล่นไปแย่งเขา
ของเล่นอะไรคะ
แต่มันดึงดึงมันไม่ชันนะแต่มันไม่แย่งดึงดึง เขาจะขาย
อืม อืมสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะกดไลค์กดแชร์
ตกแดดตกเท
ให้แม่ปุ๋ยด้วยนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ชอบองุ่นใช่ไหมเอาไปดิ เอาไปไปหมดนั่นเลย ถือไปหมดนี้เลยก็ได้ เออนะ อืม อืม อืมบ๊ายบายก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
<laughs>
ไปนั่นไปนั่น ไปกันนะ ตักตาให้ยายแล้วก็ให้ยายส่ง
วันนี้กินนอกบ้านท่ามกลางแบบว่า เสียงนกเสียงกา
ตอนแรกยาแบบซี่นะที่เอชามันเคยมาเล่นที่เป็นท่ออ่ะที่ดึงได้ แต่มันไม่มี
ค่ะวันนี้นะคะแม่ปุ๋ยก็มีนะคะเป็นตัวนี้นะคะไฟเบอร์นะคะที่แม่ปุ๋ยอ่ะแจกอยู่นะคะตัวนี้นะก็คือง่ายๆเลยนะคะจิ้มลิงก์เนาะอ่าเดี๋ยวแม่ปุ๋ยปักลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะคะไปรับสินค้าได้เลยนะคะตัวนี้นะมันช่วยเรื่องระบบขับถ่ายนะคะใครท้องอืดถ่ายยากนะคะมีกลิ่นตัวเนาะหรือแบบห้าวันเจ็ดวันไม่ถ่ายเลยนะคะมารับนะคะสินค้าตัวนี้นะแจกฟรีนะคะไปล้างลำไส้ไปดีท็อกลำไส้ของเรานะคะตัวนี้นะ โอเคนะคะ วันนี้นะ แม่ปุ๋ยนะคะ ขอจบคลิปไว้แค่นี้เลยนะคะ ขอบคุณนะคะ ทุกการรับชมนะคะ ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้แม่ปุ๋ยนะคะ แล้วก็สำหรับอ่าพ่อแม่พี่น้องนะคะ เพื่อนๆนะคะ ท่านไหนเนาะที่แบบว่ามาคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเนาะเดี๋ยวยังไงแม่ปุ๋ยทยอยนะคะ กลับไปเยี่ยมเนาะเดี๋ยวยังไงแม่ปุ๋ย ส่งกำลังใจให้ทุกคนทุกท่านเลยนะคะ ทุกคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่นะคะ